โอเค ใครไม่เก่งคณิตทำใจซะ เปิด Tag Manager เข้ามาแล้วก็มาที่หน้า Performance จุดจุด Resource Monitor มาดูที่ RAM ตรงนี้ ไอ total เนี่ย6ไออะไรวะเหี้ยเปิดไอ calculator ขึ้นมาเครื่องคิดเลข พิมพ์เลข total ตรงนี้ลงไป แล้วก็คูณกับไอ1024ได้เลขนี้มาแล้วจำไว้เปิด Regedit ขึ้นมาเลยทำตามนะ ไปที่หน้าไอ้ local machine system แล้วก็ current control setting จากนั้นไปที่ control มาเลือกไฟล์เนี่ย จากนั้นก็ก๊อปไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องก๊อปดิปรับเป็น decimal ก่อนแล้วก็พิมพ์ตามนั้นเลย โอเค Avenger Endgame ครับ จบคลิปแค่นี้เสร็จสิ้น